สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับวิถีไทยฟินอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชมบรรยากาศ สวนหย่อมที่เมืองปารากาโนนะคะ เป็นสวนหย่อมกึ่งธรรมชาติ เป็นบริเวณที่ ตกปลาแซลมอน แล้วก็เป็นสวนหย่อมที่ว่าใช้นั่งดื่มกาแฟพักผ่อน แล้วก็มี ชายหาด ว่ายน้ำเล่นน้ำของเด็กๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็มีแคมปิ้งที่ตกปลาที่ย่างไส้กรอก ซึ่งสามารถจะมาพักผ่อน เป็นครอบครัวเป็นหมู่คณะหรือว่ามาเดี่ยวๆนะคะ อันนี้เป็นของเทศบาลเมืองนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในฤดูหิมะนะคะ ทุกอย่างก็จะ ยังเป็นหิมะปกคลุมไปหมด เป็นธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ถ้าช่วงฤดูร้อนก็จะเป็นอีก บรรยากาศหนึ่ง แต่ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหิมะ เอาภาพหิมะขาวๆหนาวๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ วันนี้มีลมนะคะ อากาศสดใส แสงแดดตลอดทั้งวัน อากาศอยู่ที่-4องศาเซลเซียส แต่ก็หนาวมากนะคะ วันนี้เป็นลำธารน้ำ แล้วก็มีสะพานเล็กๆนะคะ เดินข้ามไปเป็นเกาะเล็กๆอยู่ตรงกลาง แล้วถัดไปอีกหน่อยก็เป็นสายน้ำ สวยงามค่ะท่านผู้ชม แต่ต้องขยับไปไหนมากไม่ได้เลย มือสั่นกล้องสั่นแล้ว โอเคนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ